เปิดโพสต์สุดท้ายยูทูบเบอร์ดังถูกรถไฟทับร่างเสียชีวิต จากกรณีที่มีรายงานว่าวันที่ 18 ธันวาคม 2567 นายวิโรจน์ อรัญเขต อายุ 53 ปี ยูทูบเบอร์ชื่อดัง เจ้าของช่องไปไหนไปกันน้ำมันไม่ต้องใส่ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการปั่นจักรยานท่องเที่ยวและออกกำลังกาย นายวิโรจน์กำลังถ่ายคลิปอยู่บนรางรถไฟ ก่อนจะพลาดถูกรถไฟทับเสียชีวิตคาราง ด้านคนขับรถไฟเผย เจ้าตัวลุกหลบไม่ทัน หลังเปิดบูดเตือนแล้ว โดยในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานเสือหมอบยี่ห้อ คอมนันโกสีเขียว สภาพถูกรถไฟชนจนพังเสียหาย และพบร่างผู้เสียชีวิต ทางด้านภรรยาของผู้เสียชีวิตเผยว่า ก่อนเกิดเหตุสามีมาส่งตนเข้าทำงานตอนเช้า และบอกว่าจะแวะถ่ายวิดีโอก่อนจะกลับเข้าบ้าน เพื่อนำมาตัดลง Facebook และ TikTok โดยได้ระบุอีกว่าสามีของตนเป็นคนดี และเป็นเสาหลักของครอบครัว ต่อจากนี้ตนก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ทั้งนี้เมื่อย้อนดูโพสต์สุดท้ายของวิโรจน์ทางเพจ Facebook ไปไหนไปกันน้ำมันไม่ต้องใส่ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ได้มีการโพสต์ว่า อากาศหนาวทางนี้เริ่มหนาวแล้วนะ ทางนั้นเป็นยังไงบ้างครับ การออกไปปั่นจักรยานในยามเช้า ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม อย่าลืมใส่เสื้อผ้าอุ่นๆ และเตรียมตัวให้พร้อมก่อนออกไปปั่นจักรยานกันด้วยนะครับ ทางทีมงานเราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ